บริษัท YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะคุณมนคะจากเพจเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาทองคำลงมา 11 เหรียญแต่จริงๆแล้วเห็นบอกว่าโลต่ำสุดไปที่ 1,620 ต้นๆ เกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะสำหรับราคาทองเองในช่วงคืนวันนี้นะคะมีการปรับตัวลดลงมาเนื่องจากล่าสุดเองมีตัวเลขของสำนักงานสถิติแห่งชาติของสหภาพยุโรปนะคะหรือว่ายูโรสแตทเองเปิดเผยเกี่ยวกับ
ค่ะ
17 ชาติสมาชิกยูโรเกี่ยวกับเรื่องของยอดตัวขาดดุลนะคะว่าหนี้สินโดยรวมของยูโรโซนเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
จากระดับประมาณ
ค่ะ
85.3 เป็นอยู่ที่ 87.2 นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึง ในเรื่องของหนี้สินของทางยุโรปเองก็ยังไม่คลี่คลายนักอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่กดดันทำให้ราคาทองคำเองมีการปรับตัวลดลงนะคะโดยที่กรอบในสัปดาห์นี้เรามองอยู่ที่ 1,620 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งก็ค่อนข้างใกล้จะถึงแล้วนะคะแต่ว่ามองแล้วว่าที่ระดับนี้น่าจะมีแรงซื้อขึ้นมาบ้างนะคะแล้วก็แนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะความคาดหวังนะคะต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสหลังจากที่วันนี้ก็มีการประกาศผลนะคะว่านายนิโคลา ซาโกซีนั้นปรากฏว่าอยู่ในอันดับ2ตรงนี้มันจะไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายการเงินมันมีผลอย่างไรต่อตลาดทองบ้างคะ
ค่ะสำหรับในเรื่องของผลของตลาดทองคำเองอาจจะต้องดูในเรื่อง การที่นโยบายออกมาอย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลโดยตรงสักเท่าไหร่นักสำหรับราคาทองคำอาจจะส่งผลในเชิงทางอ้อมนะคะแต่ว่าในสัปดาห์นี้ที่น่าจะส่งผลกับราคาทองค่อนข้างมากก็คือการประชุมที่จะมีในวันพุธนี้วันอังคารและวันพุธนี้คือเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเองนะคะก็อันนี้น่าจะส่งผลค่อนข้างมากกับราคาทองคำนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีความคาด
ค่ะ
แล้วก็
หวังใหม่ๆหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs>
แล้วก็ทางนี้เองนะคะล่าสุดเองมีตัวเลขของตลาดทองคำล่วงหน้านะคะคือหรือว่าตลาดโคเม็กซ์ของที่สหรัฐอเมริกาเองณตอนนี้เนี่ยมียอดการเปิดสถานะอยู่ถือว่าเป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ
ค่ะ
12 เดือนที่ผ่านมานะคะ
โอ้
อาจจะเป็นด้วยความที่ราคาทองคำเองขยับตัวไม่มากนักนะคะแล้วก็โดยรวมเนี่ยนักลงทุนที่เปิดสถานะ
ค่ะ
long position หรือว่าซื้อไว้ก่อนเนี่ยก็มีปิดขายทำกำไรบางส่วนแต่ว่านักลงทุนที่เปิดสถานะ short position เนี่ยก็ปิดจำนวนค่อนข้างมากด้วยเหมือนกันดังนั้นอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงลักษณะของนักลงทุนต่างชาติเริ่มมองว่าโอกาสในการปรับตัวลดลงเนี่ยเริ่มจะมีจำกัดแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่เตือนให้เริ่มระมัดระวังเกี่ยวกับการย่อตัวว่าน่าจะย่อได้แต่ว่าน่าจะค่อนข้างเริ่มจำกัดค่ะ
อย่างนี้หมายความว่าสำหรับใครที่เล็งๆว่าอยากจะ short ไว้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษใช่ไหมคะคุณมน
ค่ะก็แนะนำว่าให้เริ่มทยอยปิดได้แล้วอย่างกองทุนอย่าง ETF เองนะคะก็เริ่มปิดไปแล้วแล้วก็อย่างตลาดโคเม็กซ์เองเนี่ยรวมทั้งสัปดาห์นี้ก็ปิดไปแล้วทั้งหมดประมาณ 21 ตันนะคะซึ่งแต่ถ้าปิดลองก็ปิดแค่ประมาณสัก 11 ตันก็จะเห็นได้ว่ามากกว่าจนถึง 1 เท่าค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ตะกี้ในมุมมองของการมองว่าจะ short ก็คงต้องระวังแล้วใครที่อยากจะซื้อเก็บไว้ล่ะคะ
อยากจะซื้อเก็บไว้แนะนำให้รอสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวสัญญาณของราคาทองคำเองตอนนี้ก็ยังมีปัจจัยของฝั่งยุโรปเองที่ยังกดดันทำให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวลดลงได้อยู่นะคะ หรือว่าแนะนำว่าจะให้รอผลการประชุมหรือว่าถ้อยแถลงของทางเฟดอีกครั้งหนึ่งในคืนวันพุธแล้วก็อาจจะเห็นแนวทางที่ราคาที่ชัดเจนขึ้นของราคาทองคำเพราะว่ามองว่าในรอบนี้ถึงแม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้น
ค่ะ
แต่ก็น่าจะยังไม่เกินระดับ 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าไม่เห็นออกมาตรการ QE3 อีกจะผิดหวังหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ค่อนข้างส่งผลกับนักลงทุนมากนะคะ น่าจะค่อนข้างผิดหวัง
ค่ะ
แต่โดยรวมในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้าในช่วงเดือนก่อนหน้าที่ทางเฟดออกมาให้ถ้อยแถลงเนี่ยนักลงทุนก็ค่อนข้างตีความออกมาแล้วนะคะ ว่าตัว QE 3 น่าจะไม่มีดังนั้น
อืม
มองว่าน่าจะส่งผลกระทบไม่มากนัก แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีการเมนชั่นถึงในเรื่องของ QE 3 น่าจะส่งผลบวกมากกว่ากับราคาทองคำค่ะ
หมายความว่าถ้ามองในด้านที่จะQE3 ไม่ออกในตลาดรับรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ราคาทองคำก็เขารู้ไปแล้วแต่ว่าถ้าออกมาในทางตรงกันข้ามว่าถ้าจะออกมาแบบนี้ตลาดทองคำนี่น่าจะชัดเจนเลยว่าจะปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นขอสำหรับคนที่จะลงทุนในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยนะคะขอกรอบสักหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้จะถือว่าค่อนข้างลงทุนยากนะคะ เพราะว่ากรอบจะค่อนข้างแคบทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โดยที่แนวรับอยู่ที่ 1,620 เหรียญ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 1,660 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเป็นเงินบาท ก็อยู่ที่ระดับประมาณ 23,700 จนถึงระดับ 24,300 บาทต่อบาททองคำค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมนมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แหมนะคะก็ต้องติดตามกันให้ดีนะคะก่อนไปขอ
ค่ะ